บรรยากาศ จะปลูกต้นกล้วยไว้นะคะ ปลูกต้นกล้วยไว้ ก็ไม่ขายหรอกนะคะ กินอย่างเดียวเลยค่ะ กินแล้วก็มาทอดมาทำอะไรมานึ่งมาต้มด้วยนะคะ เวลามีงานมีกฐินอะไรหรือว่ามีงานอะไรที่เกี่ยวกับหมู่บ้านนะคะ ก็เอาไปช่วยกันนะคะ ตัดไปช่วยกันไปห่อข้าวต้มห่อขนมอย่างเงี้ยห่อข้าวต้ม หรือว่ามีงานอะไรที่ไทยบ้านเขามีการจัดงานอะไร สมมุติว่างานแจกข้าวหรือว่างาน ที่ว่าถ้าขึ้นบ้านใหม่อะไรเนี่ย หรือว่ามีการเกี่ยวกับการใส่กล้วยอะประเภทใบกล้วย แล้วก็หมากกล้วยอะไรเนี่ยเพิ่นจะเอาไปช่วยกันนะคะเพิ่นจะเอาไปช่วยกันหรือว่าตัวอย่างว่าการทำผ้าป่าอะไรเพิ่นก็จะเอานี่แหละค่ะไปช่วยกันหลายๆคนไปผสมผสานกันไปช่วยกันแบบยังไงตีจะว่ายังไง แบบประจุปัจจัยกันนะคะเนี่ยเพิ่นจะเอาไปกูคนละเครือละเครือเลยนะคะ คนละเครือละเครือน่าสนุกสนานค่ะบ้านเรานะคะ น่าสนุกสนานนี่กำลังเนี่ยค่ะกำลังเป็นหน่อตับเต่าขึ้นมาเลยนะคะฝนตกแล้วก็เนี่ยถ้ามันฝนตกมันจะเกิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยหน่อไม้นะคะถ้าเรากินหน่อสดๆเราก็มาเอาเลยนะคะมันจะเป็นหน่อไม้ที่เราปลูกนะคะ เอามาปลูกไว้หลายปีแล้วล่ะค่ะ หลายปีแล้วตรงเนี้ยนะคะกำลังเกิดหน่อเต็มกอเลยนะคะ แต่หน่อยังไม่ยาวบางหน่อยาวแล้วก็ไม่ได้มาเอาไปกินนะคะจะเป็นหน่อไม้สำหรับที่กินนี่มาเอาไปกินได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปป่าไปดงยากนะคะ แต่ว่าปีนี้ตีจะไปอยู่ค่ะ ไปป่าไปดงนะคะกราบสวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวนะคะ วันนี้ตีจะพาทุกคนมาที่ทุ่งไร่ทุ่งนาหรือมาที่สวนกันนะคะ อันนี้ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กแต่ไม่เล็กนะคะ มาด้วยนะคะ มาเป็นเพื่อนนะคะ มีน้องหมามาเป็นเพื่อนนะคะ ก็วันนี้ตีก็จะพาทุกคนมาที่ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ไม่ได้พากันไปเลาะไปไหนนะคะ จะมาเก็บบักมี่เก็บของในไร่ในสวนไปกินกันนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็นกอไผ่นะคะกอไผ่ที่ปลูกเลี้ยงไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ และเวลาหน้าฝนนะฝนตกลงมาแล้วเยอะนะคะ ประมาณเดือนสิงหากันยานะคะ สิงหากันยาแล้วก็ หน่อทั้งหน่อไม้หน่อไม้ก็เกิดเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนเนี่ยเห็ดโคนเกิดนะคะได้กินทุกปีนะคะมีทั้งเห็ดโคนเห็ดหรือว่าอยู่บ้านตีเรียกว่าเห็ดปวกเนาะ เห็ดปวกมีทั้งเห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกจิกแล้วก็เห็ดปวกตาบที่ว่าเป็นดอกใหญ่ๆนะคะเห็ดปวกตาบนะคะเดี๋ยวที่มันเกิดแล้วตีจะพาทุกคนมาเก็บกินด้วยกันนะคะตอนนี้จะพามาชมต้นไม่ใช่ต้นนะคะ จะเป็นกอไผ่ค่ะกอไผ่ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆจะเป็นสีมืดๆนิดนึงนะคะทุกคนพามาชมสวนมาเอาบักมีไปกินนะคะบักมีก็สุกแล้วนะคะตีก็เลยมาเอาบักมีไปกินกันนะคะนี่ก็มาดู ของที่ปลูกอยู่ในสวนนะคะในสวนมีทั้งหนองปลามีทั้ง กอไผ่นะคะ <laughs> โอ้ยผู้อยากเข้ากล้องด้วยนะคะทุกคน <laughs> พอแล้ว <laughs> ไม่จุบแล้วไม่จุบแล้ว <laughs> ดูนะคะความน่ารักของเขาค่ะ <laughs> ย่านลื่นกันนะคะย่านลื่นกันนะคะ ย่านลื่นกันมากเลยนะคะนะคะ <laughs> น่ารักค่ะน้องน่ารักมากนะคะไปไหนไปกันค่ะไปไหนไปกันค่ะเนี่ย <laughs> นะคะทุกคนเราก็มาถึงไร่ถึงนากันแล้วนะคะเราก็มานี่ค่ะวันนี้จะเป็นกอไผ่นะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่จะเป็นกอไผ่นะคะ มาถึงนาแล้วนะคะ ไอ้นะคะเนี่ยค่ะ กำลังเกิดหน่อเลยนะคะเนี่ยค่ะกำลังเกิดหน่อนะคะฝนตกใส่ อาจจะมีหน่อเยอะอยู่นะคะเนี่ยจะเป็นหน่อ เขาเรียกว่าหน่อตับเต่าหรือเปล่านะคะนะคะ อันนี้จะเป็นหน่อตับเต่านะคะนะคะ หน่อไม้ ไม่ต้องไปเก็บเอาไกลนะคะแต่ว่าปีนี้ตีจะไปเอาอยู่ครับตีจะไปเก็บถึงภูมาเก็บไว้กินนะคะ เอามาเก็บไว้กินมาทำใส่หน่อถุงไว้กินนะคะแต่ถ้าจะกินเท่าที่กินก็เอาอยู่ที่สวนนี้ก็น่าจะพอนะคะแต่ว่าตีจะไปเอามาไว้นะคะแต่ตีจะไปเอามาไว้ บางหน่อก็เกิดสูงแล้วนะคะ นี่กำลังเนี่ยค่ะกำลังเป็นหน่อตับเต่าขึ้นมาเลยนะคะฝนตกแล้วก็เนี่ยถ้ามันฝนตกมันจะเกิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะเนี่ยหน่อไม้นะคะ ถ้าเรากินหน่อสดๆแล้ว มันจะเป็นหน่อไม้ที่เราปลูกนะคะ เอามาปลูกไว้หลายปีแล้วล่ะค่ะหลายปีแล้วตรงเนี้ยนะคะ กำลังเกิดหน่อเต็มกอเลยนะคะแต่หน่อยังไม่ยาวบางหน่อยาวแล้วก็ไม่ได้มาเอาไปกินนะคะ นะคะจะเป็นหน่อไม้ สำหรับที่กินนี่มาเอาไปกินได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปป่าไปดงยากนะคะแต่ว่าปีนี้ตีจะไปอยู่ค่ะไปป่าไปดงนะคะ เป็นหน่อไม้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นบักมีนะคะ นะคะ มีอันนี้จะเป็นบักมีนะคะ ใช่ โอ้ บักมีสุกแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีอันนี้ มีสุกแล้ว พอดีเลย อันนี้จะเป็นต้นบักมีบักมี สุก หลายหน่วยแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาตั้งใจจะมาเอาบักมีนี่นะคะ มาจอบดูหลายครั้งแล้วว่ามันสุกหรือเปล่านะคะ วันนี้บักมีสุกแล้วเราก็มาตัดเอาบักมีกันเลยนะคะ นะคะ นะคะ คน อึ๊บนะคะ พาบักมี <laughs> โอ้โหหน่วยใหญ่มากเลยนะคะ มีมดแดงด้วยโอ้หอมมาก อุ้ย โอ้โห หน่วยใหญ่เกิน ยกไม่ขึ้น แดงก็เยอะนะคะ มีสุกแล้ว นะคะ หน่วยใหญ่มาก <laughs> ยกไม่ขึ้นนะคะยกไม่ขึ้น หน่วยใหญ่จริงๆ สดๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นหนองปลานะคะตรงนี้เนี่ยค่ะหนองน้ำอันนี้น่ะ ตรงนี้จะเป็นหนองน้ำนะคะนะข้างหลังตีจะเป็นหนองน้ำนะคะ จะเป็นปลาจะมีปลาตีซื้อปลาลงเลี้ยงนะคะตีซื้อปลาลงเลี้ยงจะมีทั้งปลาตะเพียน ปลาในแดงที่เป็นตัวแดงๆนะคะเรียกปลา ไม่ใช่ปลาในไม่ใช่ปลาทับทิมจะเป็นปลาในแดงนะคะที่ตีซื้อมาลงไว้นะคะซื้อมาประมาณ สัก 30-40 ตัวเขาทำเป็นถุงขายถุงละ50 บาทนะคะ นั่นแหละค่ะซื้อลง2ถุงนะคะปลาในแดงแล้วก็ปลาตะเพียน2ถุง แล้วก็ปลาอะไรอีกปลานิลก็มีนะคะพันปลานิลแล้วก็อยู่ที่หนองนี้ผสมผสานมีทั้งปลาในแดงปลาตะเพียนปลานิล ปลาเข่งหรือว่าปลาหมอ ปลาคอปลาดุกก็มีนะคะผสมผสานกันอยู่นี่นะคะปลาดุกก็คือมันเรือออกมาจากที่อื่นนะคะก็ลงมาลงที่หนองนะคะเพราะว่าหนองนี้จะสูบน้ำใส่ช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าฝนก็ปลาเขาจะเรือใช่ไหมคะปลาเรือมาลงนี่มีทั้งหอยเชอรี่หอยจูบนะคะอยู่ที่นี่นะคะแต่เวลาจะกินนี่หาไม่เห็นเลยค่ะ <laughs> ตอนไม่กินนี่จับเห็นจับอยู่น้ำแคม สระแคมหนองเนี่ย เต็มนะคะบางทีจะกินเนี่ยตอนที่กินเนี่ยหากินไม่เห็นนะคะเขารู้ว่าจะเก็บเข้ามากินหรือเปล่านะคะตีก็ไม่รู้ <laughs> นะคะก็พาทุกคนมาดูมาชมนะคะวันนี้ตั้งใจจะมาเอาบักมีนะคะมาตั้งใจมาเอาบักมีสุกนะคะพอดีตีเมื่อวานนี้ว่าจะมาเอาเมื่อวานนี้พอดีเลิกงานมาค่ำมามืดก็มาแวะดูนะคะแวะดูก็พอดี มันสุกนะคะก็เลยว่ามาตั้งใจพาทุกคนมาเอาบักมีไปกินบักมีก็เป็นบักมี ที่มีเป็นอาหารของเราเนาะเป็นอาหารบ้านๆธรรมชาติที่เราสามารถปลูกกินเองได้ไม่เสียตังค์ซื้อนะคะบักมีนะคะบักมีจะเป็นบักมีเพิ่นเรียกว่าพันธุ์อะไรที่ว่าเป็น ไม่ใช่บักมีปลาแดกนะคะแต่บักมีก็มีหลายพันธุ์อยู่ 2-3 พันนะคะจะมีบักมีปลาแดกบักมีปลาแดกนี่เวลานวลมันสุกมันจะเละมันนวลมันจะไม่ อีกพันหนึ่งนวลจะออกขาวๆแล้วก็ไม่ค่อยหวานนี่พันธุ์นี้จะใช้สำหรับคนที่ชอบเป็นเบาหวานนะคะบักมี พันธุ์ที่ตีพูดนี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรเนาะมันมีหลายพันธุ์เนาะตีก็แยกไม่ออกตีก็ไม่รู้ว่าพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหนหรอกค่ะแต่ตีรู้อย่างเดียวคือ บักมี <laughs> มันสุกแล้วตีกินได้ตอนที่มันไม่สุกเราก็เอามาต้มทำซุปทำแกงได้นะคะบักมีนะคะ บักมีอยู่ทางไทยเพิ่นจะเรียกว่าขนุนนะคะอยู่ทางไทยเพิ่นจะเรียกว่าขนุนเนี่ยค่ะบรรยากาศรอบหลังข้างหลังของตีนะคะอันนี้จะเป็นหนองน้ำนะคะ หนองน้ำค่ะ ก็รอบๆก็จะเป็นกอไผ่ทั้งนั้นเลยนะคะ รอบๆก็จะเป็นกอไผ่นะคะบรรยากาศนะคะบรรยากาศสุดยอดนะคะ บรรยากาศแบบบ้านๆเราเลยนะคะ ติดพันกับธรรมชาติ นะคะเดี๋ยวตีพาดูหน่อไม้ต่อนะคะหน่อไม้ 3-4 กอนะคะ 4-5 กอนี่แหละค่ะไม่เยอะหรอกค่ะ นะคะ เดี๋ยวตีพาเดินนะคะอันนี้จะเป็นคอกไก่นะคะ เพราะว่าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะจะมีคอกไก่นะคะ อันนี้จะเป็นรถอีแต๊กนะคะรถอีแต๊กใช้สำหรับไถนานะคะ รถอีแต๊กนะคะใช้สำหรับไถนากันนะคะอันนี้ เอาไว้ไถนานะคะ ก็เอามาจอดไว้ที่นานะคะเอามาจอดไว้ที่นาเวลานั้นก็เราก็ลงไถกันเลยนะคะ นาก็มีทั้งอ้อยมีทั้ง นานะคะอยู่แถวๆนี้นะคะบางคนเพิ่งก็ทำอ้อยบางคนเพิ่งก็ทำนานะคะ อันนี้จะเป็นรถอีแต๊กนะคะ รถอีแต๊ก อันจะเป็นสุ่มนะคะจะเป็นสุ่มเลี้ยงไก่นะคะจะเลี้ยงไก่ด้วยนะคะอยู่นานะคะ นี่ก็จะเป็นปีกล้วยนะคะกล้วย อันจะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยปีสุดเครือแล้วค่ะไม่ได้มาตัดเลยนะคะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ไถหุดไว้นะคะ ไถหุดไว้แล้ว จะมีต้นมะม่วงอยู่ข้างๆนะคะ อันนี้จะเป็นทุ่งนานะคะ เราก็มาทุ่งไร่ทุ่งนากันนะคะทุกคน ก่อนจะถึงนาเราก็ต้องผ่านป่าอ้อยป่าแอ้อะไรก่อนนะคะ <coughs> บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะบรรยากาศตอนเช้าๆเลย <laughs> วิ่งหยอกกันเลยนะคะ ส่วนแปลงนี้จะปลูกต้นกระท่อมนะคะแปลงนี้นะ อันนี้จะเป็นต้นกระท่อมเดี๋ยวตีให้ดูต้นกระท่อมนะคะ นี่จะเป็นต้นกระท่อมนะคะ ที่กำลังจะปลูกกันนะคะ อันนี้จะเป็นต้นกระท่อมที่กำลังจะลงเบี้ยนะคะ ก็คือพ่อใหญ่เขาไปเอามาจากบริษัทนะคะ ก็คือบริษัทเขาเรียกว่าอะไรนะมาตามโครงการนะคะ มาตามโครงการพ่อใหญ่เขาจะเข้าไปอันยื่นเรื่องขอโครงการมานะคะนี่ค่ะอาจซื้อมาต้นละเท่าไหร่นะตีก็จำไม่ได้ประมาณต้นละ200ได้มั้งหรือว่าไม่ถึงนะคะ นะคะกำลังงามนะคะ พอดีเอามาเพาะพันธุ์ไว้ก่อนนะคะ ตอนเอามาไม่ทันต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ ตอนเอามายังต้นเล็กๆอยู่นะคะ เอามาเพาะพันธุ์ได้หลายเดือนอยู่ค่ะนะคะ นี่จะเป็นต้นกระท่อมนะคะ แต่ว่ากระท่อมประเภทไหนนี่ตีไม่รู้นะคะเอามาเพาะพันธุ์ไว้แต่ว่าใบมันคนลิกินนะคะ เขาลิกินกันนะคะ <laughs> ตีก็ไม่รู้ว่าใครมาอร่อยลิอะนะเพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้านนะคะนี่จะเป็นต้นกระท่อมประมาณ100ต้นนะคะ จะลงแปลงนี้นะคะนี่ค่ะ จะเอาลงแปลงนี้ค่ะเนี่ยค่ะแปลงนี้จะมีทั้งพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์นะคะไฟมาไม่ถึงนะคะ ไฟมาไม่ถึง ก็เลยต้องใช้แผงใช้โซลาร์เซลล์นะคะใช้สำหรับดูดน้ำแล้วก็ทำอะไรนะคะนี่ค่ะอันนี้จะแปลงนี้จะปลูกต้นกระท่อมกันนะคะนี่ค่ะอันนี้จะ <coughs> ประมาณสัก 4-5 ประมาณสักงานกว่าได้นะคะเนี่ยงานกว่า2งานได้ค่ะ ที่ปลูกต้นกระท่อมประมาณ200ต้นนะคะข้างหลังก็จะเป็นป่าอ้อยนะคะป่าอ้อยเหมือนเดิมนะคะ ข้างหลังนะคะบรรยากาศตอนเช้าจะอึมครึมนิดนึงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะเดี๋ยวตีจะพาไปทุ่งนานะคะ ก็ทำทุกอย่างนะคะผสมผสานกันปลูกนาปลูกข้าวบ้าง ปลูกอ้อยบ้างเผื่อข้าวแพงเราก็จะได้ไม่ต้องซื้อข้าวกินเยอะนะคะ แต่ว่าแต่ละปีปลูกตีทำนาก็ตีทำไม่เยอะหรอกนะคะ พอได้กินนะคะ แต่ว่าประมาณเดือน8เดือน9เดือน10ตีก็ซื้อข้าวกินเหมือนเดิมแล้วค่ะนี่ค่ะอันจะเป็นต้นกระท่อมนะคะบรรยากาศอึมครึมมากเลยใช่ไหมคะนี่ค่ะเพราะว่าตีออกมาแต่เช้าๆนะคะนี่ค่ะมันจะเป็นต้นกระท่อมที่พ่อใหญ่สั่งมานะคะมาตามโครงการนะคะ โครงการที่เพิ่นออกมาแต่ละหมู่บ้านนั่นแหละค่ะ ที่ว่าเพิ่นรณรงค์บางคนเพิ่นก็ออกมาแต่ตีก็ไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่หรอกนะคะพ่อใหญ่เขาไปเอามานะคะ <laughs> อันนี้ต้องก็ปลูกไปมา100ต้นก็ปลูกประมาณ ก็น่าจะครบ100ต้นเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเอาออกมาตีก็ไม่ได้นับเลยนะคะ เพราะว่าต้องเอาออกมารีบเอาออกมาเลยนะคะจะพาไปดูที่นาเรานะคะตรงที่เราจะดำไร่ดำนากันนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตรงนี้ใช้ปลูกต้นกระท่อมนะคะ แต่ก่อนปลูกอ้อยนะคะ ตรงนี้พอดีพ่อใหญ่เขาไปนั้นมาก็มีโครงการมาพ่อใหญ่เขาก็เลย เอากระท่อมมาลงค่ะเอามาลงสัก200ต้น สัก100ต้นไม่ถึง200มั้ง ไม่100ก็200ละตีก็ไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็มาถึงทุ่งนาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นทุ่งนาที่ฝ่ายเข้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นป่าอ้อยนะคะกล้วยนะคะ บรรยากาศมันตอนเช้าๆอยู่อาจจะไม่แจ้งสว่างสักเท่าไหร่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มันจะเป็นนาที่เราฝ่ายเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ มันจะเป็นข้างหลังจะเป็นอ้อย อ้อยขึ้นสูงแล้วค่ะ อ้อยขึ้นสูงแล้ว บรรยากาศ จะมีต้นกล้วยนะคะ ส่วนมากจะปลูกต้นกล้วยใส่นี่ค่ะ จะมีการทำเกษตรแบบทุกอย่างอะค่ะ ที่ว่าสามารถทำให้เราแบ่งเบาภาระขึ้นมาได้โดยไม่ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ แต่ว่าปีนี้ปุ๋ยแพงนะคะ ปีนี้ <laughs> ปุ๋ยแพงกระสอบละ1,000 กว่าบาทนะคะ ปีนี้นะคะ กระสอบละ1,000 กว่าบาททำการเกษตรก็ต้องลงทุนขึ้นมาเยอะอีกนะคะ ข้าวก็แพงนะคะข้าวกระสอบโอ้โหข้าวก็แพงเหมือนกันนะคะ จะเป็นต้นกล้วยนะคะจะเป็นต้นกล้วยต้นอ้อยนะคะ จะออกมืดๆนะคะ เพราะว่ามันบรรยากาศมันยังเป็นตอนเช้าๆอยู่นะคะ ในวันนี้ตีเลยไม่ได้พาทุกคนเลาะไกลนะคะ มาที่ละที่บ้านเรานี่แหละค่ะ นะคะ มันจะปลูกต้นมอนนะคะ ปลูกต้นมอนก็คือเราปลูกใส่เราเก็บไปเลี้ยงมอนได้นะคะ เลี้ยงมอนเลี้ยงไหมได้นะคะเดี๋ยวแม่ใหญ่เขาเลี้ยงมอนเลี้ยงไหมสาวไหมเดี๋ยวตีจะถ่ายทำให้ดูนะคะ วิธีการเลี้ยงมอนเลี้ยงไหมเขาเลี้ยงกันยังไง แต่ตีเข้าไปดูทีไรตีขนแขนลุกทุกทีนะคะ ขนหัวลุกทุกทีว่าตัวมอนตัวไหมโอ้โหเหมือนตัวบ้งเลยนะคะ ตัวมอนน่ะ เจ็บมอนแล้วเขาเรียกว่าเจ็บมอนเลี้ยงมอนนะคะ <coughs> จามแล้วนะคะ <coughs> นั่นแหละค่ะ นะคะสภาพ อันนี้จะเป็นปีกล้วยนะคะ กล้วยงามนะคะ นะคะ นี่ค่ะ กล้วยกำลังออกหมากเยอะนะคะเพราะฝนตกใส่กล้วยก็เขียวกระจีนะคะ บรรยากาศทุ่งๆนั่งให้นานาเรานะคะ บรรยากาศตามภาษาบ้านๆเรา <coughs> ตีตากฝนได้ 2-3 วันแล้วนะคะตากฝนไปทำงานนะคะ <coughs> นะคะทุ่งไร่ทุ่งนาเราบรรยากาศ บ้านๆ ใครคิดถึงบ้านนะคะ เก็บมาฝากพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะใครที่ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศบ้านเรานะคะ อีสานบ้านเราคักๆเลยนะคะเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะ กำลังหน้าลงให้ลงนาแล้วนะคะมากินข้าวนานี้แซ่บหลายนะคะ มากินข้าวนามีหอยต้มหอยจูบหอยอะไรมาต้มกินนะคะจิ้มแจ่ว ส้มธรรมดาบ้านๆเราเนี่ยค่ะ ไม่ต้องลีลาอะไรเยอะนะคะ บรรยากาศ จะปลูกต้นกล้วยไว้นะคะปลูกต้นกล้วยไว้ก็ไม่ขายหรอกนะคะกิน อย่างเดียวเลยค่ะ กินแล้วก็มาทอดมาทำอะไรมานึ่งมาต้มด้วยนะคะเวลามีงานมี กฐินอะไรหรือว่ามีงานอะไรที่เกี่ยวกับหมู่บ้านนะคะก็เอาไปช่วยกันนะคะ ตัดไปช่วยกันไปห่อข้าวต้มห่อขนมอย่างเงี้ยห่อข้าวต้ม หรือว่ามีงานอะไรที่ไทยบ้านเขามีการจัดงานอะไรสมมุติว่างานแจกข้าวหรือว่างาน ที่ว่าถ้าขึ้นบ้านใหม่อะไรเนี่ย หรือว่ามีการเกี่ยวกับการใส่กล้วยประเภทใบกล้วย แล้วก็หมากกล้วยอะไรเนี่ยเพิ่นจะเอาไปช่วยกันนะคะเพิ่นจะเอาไปช่วยกันหรือว่าตัวอย่างว่าการทำผ้าป่าอะไรเพิ่นก็จะเอา นี่แหละค่ะไปช่วยกันหลายๆคนไปผสมผสานกันไป ช่วยกันแบบยังไงตีจะว่ายังไง แบบประจุปัจจัยกันนะคะเนี่ยเพิ่นจะเอาไปกูคนละเครือละเครือเลยนะคะคนละเครือละเครือ น่าสนุกสนานค่ะบ้านเรานะคะน่าสนุกสนานที่แถวอีสานบ้านเรานะคะ คลิปนี้ตีก็คงขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ก็ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็คลิปนี้ตรีก็คงขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ติดตามใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะ